สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรากลับมาฟังคำทำนายกันต่อเนาะของคนที่เกิดวันพุธนะคะ วันนั้นเราค้างกันในเรื่องของความรักสุขภาพนะคะ แล้วก็เสริมดวงนะคะเรามาต่อกันเลยนะคะ คนวันพุธในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดก็จะบอกว่าเนื้อหอมมาก แล้วก็ขยันโปรยเสน่ห์เหลือเกินนะคะ แต่โชคดีข้อดีก็คือยังคงห่วงความโสดอยู่ ยังคงแบบว่ายังมีความรู้สึกว่าฉันยังห่วงความโสด ฉันยังรักในความโสด ฉันยังมีเสน่ห์ของฉันที่ยังรู้สึกว่าฉันยังอยากหาคนที่ใช่มากกว่านี้ อันนี้คือข้อดีนะคะ ส่วนคนมีคู่เนาะช่วงนี้ก็คือในเรื่องของความรักนะห่างกันไม่ได้เลยมันจะเหมือนกับจะต้องตัวติดกันจะต้องมีเวลาต้องไปมาหาสู่กัน แม้กระทั่งในเรื่องของสภาพบ้านเมืองเป็นอย่างนี้เช่นโควิดด้วยแต่ก็ยังพยายามที่จะหาทุกวิถีทางทั้งหนทางเพื่อที่จะให้อยู่ด้วยกันตลอดเวลา อันนี้คือข้อดีนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะของคนเกิดวันพุธ ถ้าใครฟัง EP ที่แล้วนะคะ ต้องลองกลับย้อนกลับไปฟัง EP ที่แล้วก็คือเมื่อเดือนที่แล้วทักไปนะคะว่าเกณฑ์บางคนน่ะมีการผ่าตัดจะบอกว่า EP นี้จะเชื่อมโยงกันในเรื่องของสุขภาพนิดนึงว่า ถ้าคนที่ได้ผ่าตัดมาแล้วจะถือว่าผ่านไปด้วยดีไม่มีอะไรต้องเป็นกังวลนะคะ ไม่ได้เป็นโรคร้ายหรือเรื้อร้าย แต่ว่าอันเนี้ยจะบอกนิดนึงว่า แต่ช่วงนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีพระเกศมงคลก็คือไพ่เนี้ยถ้าดูแลตัวเองดีนะคะ จะบอกเลยว่าจะไม่มีทางที่จะกลับมาผ่าตัดซ้ำอีกในบริเวณเดิม แต่ถ้าดูแลตัวเองไม่ดีก็จะบอกว่าพระเกศมงคลเนี่ยก็จะบอกว่าให้ระวังว่าโรคนั้นจะลามไปที่ใหม่ผ่าอีกรอบหนึ่งเหมือนกัน ดังนั้นต้องระวังนะคะ แต่ว่าหลังจากผ่าแล้วเนี่ยก็จะดีขึ้นนะ ส่วนสุขภาพนะคะของคนที่ไม่ได้ผ่าตัดหรือว่าไม่ได้มีเกณฑ์เป็นอะไรในช่วง EP ที่ผ่านมาก็จะบอกว่าช่วงนี้ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทาง ให้ระวังเกี่ยวกับกระดูกสันหลัง ให้ระวังเกี่ยวกับระบบขับถ่ายต่างๆ ของร่างกายเราที่มันไม่ค่อยดีในช่วงนี้กินน้ำเยอะๆนะช่วงนี้นะ ส่วนข้อเตือนนะคะของคนเกิดวันพุธ จะบอกว่าเหมือนชิ่งไปเรื่องความรักอะจะบอกว่าช่วงเนี้ยที่ประจรน่ะจะลงเท้าอยู่ตลอด อยากไปนู่นอยากไปนี่นะ แต่จะบอกว่าสุดท้ายให้หยุดก่อนโฟกัสในเรื่องของความฟุ้งซ่านของตัวเองก่อนถ้าฟังตั้งแต่ต้นคลิปเนาะคนวันพุธช่วงนี้จะฟุ้งเยอะจะคิดเยอะ ช่วงนี้ให้เก็บตัวอย่าเอาตัวเองไปวุ่นวายกับปัญหาต่างๆนะคะ ส่วนในเรื่องของการเสริมดวงนะคะ ให้ไหว้พระสยามเทวาธิราชนะคะไหว้พญานาคนะคะทำบุญกับศูนย์มะเร็งหรือรับบริจาคกับเครื่องมือแพทย์นะคะสำหรับคนวันพุธสิ่งที่อยากจะแนะนำเลยจริงๆก็คือว่าช่วงนี้ค่ะอย่าปล่อยให้อารมณ์ของตัวเองคิดเยอะจนเกินไปนะคือคิดแล้วหาทางออกได้เป็นเรื่องที่ดีแต่จากไพ่คิดแล้วยังวนกับที่เดิมดังนั้นอย่าคิดช่วงนี้เหมือนที่อยากจะเตือนก็คือ1 ให้ระวังเกี่ยวกับ ที่บ้านด้วยนะคะการซ่อมเกี่ยวกับบ้านท่อน้ำหรือน้ำรั่วระบบท่อแอร์รั่วไหมอะไรรั่วไหมเช็คให้ดีๆนะคะแม้กระทั่งของการเดินทางยานพาหนะที่เราเดินทางเราก็ต้องเช็คด้วยนะหม้อน้ำแตกไหมน้ำหมดไหมหรืออะไรหรือเปล่าเกี่ยวกับระบบน้ำต่างๆอันนี้ต้องเช็คนะคะจบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวันพุธนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ